การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนโกสุมพิสัย ปี 2566 คนโกสุมพิสัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พื้นฐานของมนุษย์อยู่ได้ด้วยปัจจัย 4 ซึ่งประกอบด้วยมีอาหารกินอย่างเพียงพอ มีบ้านสำหรับอยู่อาศัย มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้ความอบอุ่นร่างกาย ยามเจ็บไข้มียารักษา และคนคอยดูแลห่วงใย คนเราเกิดมามีไม่เท่ากัน แต่ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดี เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถปรารถนา เป็นเรื่องใหญ่และเป็นความต้องการของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่ายากดี มีจน เด็กผู้ใหญ่ ผู้ยากจนยากไร้ คนชรา ผู้ด้อยโอกาส ไม่เลือกยาจกหรือมหาเศรษฐี ย่อมต้องการอยู่อย่างมีความสุข ในความเป็นจริงแล้ว หลายชีวิตไม่ได้อยู่ในสภาพเพียบพร้อมดังกล่าว ขาดความสมบูรณ์ ขาดปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตให้ปกติสุข เช่น ข้าวไม่มีพอกิน บ้านไม่มีจะอยู่ หรือที่มีอยู่แต่ดูสภาพแล้วไม่แข็งแรงปลอดภัย ห้องน้ำห้องส้วมไม่มีใช้ หรือมีแต่ทรุดโทรม ไม่มีรายได้สำหรับเลี้ยงดูคนในครอบครัวเป็นต้น ซึ่งพบกลุ่มคนเหล่านี้มากพอสมควร จำเป็นอย่างยิ่งที่หมู่บ้าน ชุมชน และผู้เกี่ยวข้องต้องให้การช่วยเหลือแก้ไขอย่างเร่งด่วน พชอ.โกสุมพิสัย โดยการนำของนายฉลองพึ่งโคกสูง นายอำเภอโกสุมพิสัย จึงได้บูรณาการร่วมกันกับภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าทุกครัวเรือนที่เดือดร้อนต้องได้รับการช่วยเหลือ แก้ไข เพื่อให้คนโกสุมพิสัยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อยู่ดี กินดี มีเงินใช้ เมื่อยามเจ็บไข้มีคนคอยดูแล อยู่ในสังคมที่เปี่ยมสุข ภายใต้ประเด็น 3 เรื่อง ประกอบด้วย 1. การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเพื่อเด็กอัจฉริยะ 2. คนโกสุมพิสัยทุกช่วงวัยมีคุณภาพชีวิตดี 3. โกสุมพิสัยเมืองน่าอยู่ สู่เมืองเปี่ยมสุข เมืองปลอดภัย เมืองสะอาด เมืองสีเขียว และเมืองแห่งความดี จากประเด็นดังกล่าวทั้ง 3 เรื่อง และจากการประชุมผู้เกี่ยวข้อง จึงเกิดแนวคิด คนโกสุมพิสัยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และพชอ.โกสุมพิสัยได้ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนผู้ที่อยู่ในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วน ได้บูรณาการกับการแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล ด้านที่อยู่อาศัย ได้ออกสำรวจความเป็นจริงหน้างาน และบูรณาการการดำเนินการทั้งจากองค์กรปกครองท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนราชการ องค์กรต่างๆ และพี่น้องประชาชนอาสาสมัคร ร่วมดำเนินการโดยลงเงิน ลงแรง ลงมือดำเนินการ ซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัย ให้ปลอดภัยแข็งแรง รวมถึงห้องน้ำห้องส้วม ให้ใช้งานได้อย่างสะดวก ด้านความเป็นอยู่ โดยเฉพาะเศรษฐกิจและรายได้ของครอบครัว ที่จะเลี้ยงดูคนในครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่ต้องมีกินทุกวัน คณะทำงานเข้าไปติดตามเยี่ยมช่วยเหลือ โดยในเบื้องต้นได้จัดการชุดเครื่องยังชีพ อันประกอบด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง และของใช้จำเป็นประจำวัน มอบแก่ครัวเรือนเป้าหมายทุกครัวเรือน เป็นการแก้ปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้า พร้อมทั้งปรึกษาหารือกับครัวเรือนเป้าหมาย วางแผนดำเนินการ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ทำบัญชีครัวเรือน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้มาปรับใช้ เพื่อให้เกิดผลการพัฒนาต่อยอด เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายช่วยเหลือตัวเองได้ อันจะนำไปสู่ความยั่งยืนต่อไป ด้านสุขภาพและการเจ็บป่วย ได้จัดชุดปฏิบัติการอันประกอบด้วย ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อสม. และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลออกเยี่ยมติดตาม ประเมินสภาพปัญหา พร้อมทั้งให้การช่วยเหลือเป็นรายๆตามสภาพเป้าหมายของแต่ละคนไป ในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการทุพพลภาพ ได้ส่งทีมกายภาพบำบัดออกไปติดตามช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย รวมทั้งประสานแผนการช่วยเหลือระยะยาว กับกองทุนดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการระยะยาว หรือที่เรียกว่ากองทุน Long Term Care ที่มีอยู่ในทุกตำบล เพื่อให้การดูแลระยะยาวต่อไป ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในแต่ละตำบลได้จัดชุดคุ้มครองป้องกันภัยแต่ละตำบล โดยการนำของกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบล ออกตรวจคุ้มครอง ป้องปรามยามเวลาค่ำคืน เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง กรณีเกิดเหตุ ชุดปฏิบัติการจะแจ้งและประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจประจำตำบล และฝ่ายปกครองออกดำเนินการได้ทันท่วงที จากการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นรูปธรรมชัดเจน ได้รับการตอบรับ และแสดงความชื่นชมจากประชาชนโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก จึงเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมแก่ผู้ปฏิบัติงาน คนทำงานก็มีความสุข ชาวบ้านก็มีความสุข อย่างไรก็ตามในการดำเนินงานไม่อาจปฏิเสธได้ว่าจำเป็นต้องใช้งบประมาณและเวลา โดยเฉพาะงบประมาณของส่วนราชการที่ต้องมีกระบวนการและขั้นตอนตามระเบียบของทางราชการ ซึ่งต้องใช้เวลาบ้าง แต่ความจำเป็นเร่งด่วนของพี่น้องประชาชน กลุ่มเป้าหมาย บางเรื่องไม่อาจรอช้าออกไปได้ เช่น บ้านพักอาศัยประสบภัยเร่งด่วนฉุกเฉิน ขาดแคลนอาหารและของใช้จำเป็นประจำวัน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้ทันท่วงที อำเภอโกสุมพิสัยจึงจัดตั้ง กองทุนโกสุมพิสัยปันสุข เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรได้ทันท่วงที โดยเชิญชวนบริจาค ลงขันจากผู้มีจิตศรัทธา และจัดทอดผ้าป่าเข้ากองทุน เพื่อนำไปช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งปัจจุบันมีผู้บริจาคโดยโอนเงินเข้ามาแล้วพอสมควร และได้นำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนแล้วหลายครอบครัว ทั้งนี้พี่น้องชาวอำเภอโกสุมพิสัย หวังว่าคุณภาพชีวิตคนอำเภอโกสุมพิสัยจะได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไป